อ่านะครับ วันนี้เราจะมา อ่า สอนเสกของใน Minecraft กันนะครับ อ่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ครับ เข้าไปโหลดได้ที่เอ่อ Play Store ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปโหลดนะครับ เข้าไปที่ Play Store เลยครับ แล้วคุณเขียนคำว่า My นี่ครับ เขียนคำว่า Minecraft ครับ ครับเดี๋ยวนะครับ เราโหลดมันขึ้นก่อน ขออภัยครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ กดโหลดแล้วครับ กดโหลดแล้วก็ ออกครับ เข้าที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เข้าที่ Minecraft เลย ทำไมครับ อ่านะครับ มา ปุ๊บเข้ามาปุ๊บเจอนี่ อ่า มาแล้วกดออกเลยครับ แล้วก็ไปในนี้ครับ เรากดอันแรก เรากดอันนี้ครับ เข้าไปครับเห็นว่าจะเป็นดิน อยากได้แล้วครับเริ่มหาเลยครับ อยากได้ ดาบไดมอนด์สักอัน ขอดาบหน่อยนะครับดาบไดมอนด์ ดาบไหนละดาบดาบ ดาบเพชรดาบไดมอนด์ อยากได้อะไรครับผมอยากได้ดาบไดมอนด์ครับ อยากได้นี่นะครับกดมาตรงนี้ครับ คุณอยากได้กี่อันคุณใส่เข้าไปเลยครับแต่ผมอยากได้แค่อันเดียวครับ แล้วกดกลับ กดกลับเลยนะครับ กลับเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนนั่นครับเป็นดาบแล้วครับ แล้วคุณเข้าไปที่ Minecraft ครับ ปึ๊บนี่ครับเป็นดาบแล้วครับจากดิน เมื่อกี้นี่เป็นดินนะครับ ตอนนี้เป็นดาบครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้ครับ ครับ